ที่ดิน เชื่อกระทรวงเกษตรของประเทศไทย ปุ๋ยเคมีสารต่างๆ
เนี่ยมันใกล้จะแตกแล้วเนี่ย
ผมก็บอกว่าถ้าอยากเชื่อใครก็ไปคนละฝั่ง
เนี่ยเนี่ยใกล้แล้วอีกไม่เกินหนาเป็นอาทิตย์กว่าๆก็แตกเลย
แต่ผมเองในฐานะคนไทย
อ๋ออันนี้ก็เป็นสามรุ่น
ผมเชื่อกรมพัฒนาที่ดิน
เออ
ผมเชื่อกระทรวงเกษตรของประเทศไทย
เขาลายกันมาที่ทิศเนี่ยเขาลายกันมา
ว่ากระทรวงเกษตรของประเทศไทยกรมพัฒนาที่ดินเป็นหน่วยงานที่ส่งเสริมเรื่องพอดอ
เขาไม่ไม่ไม่ทิ้งช่วงไง ไม่ทิ้งช่วงเป็นเดือนไง
อันนี้เขาเรียกว่าออกแบบ
เขา
เออ
ธรรมชาติ
พาเราทำได้ครับไม่ต้องกลัว
เออ ออกลายกันมาออกกันลายกันมาเลย
สวัสดีครับสวัสดีกันอีกครั้งกับรายการเกษตรกล้วยๆนะครับ วันนี้เกษตรกล้วย ก็ยังอยู่ที่สวนนนัทนะครับ สวนทุเรียนเมืองแกลงนะครับ ที่เป็นสวนหักดิบเคมีมาใช้อินทรีย์นะครับ ทั้ง สิบห้า พอดอของกรมพัฒนาที่ดินในน้ำหมักหลักหมื่นนะครับ แล้วก็สารปรับปรุงดินอินทรีย์หมักแร่นะครับ ใช้ได้ผลผลิตและได้ประสิทธิภาพเต็มๆอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นดังจอนะครับ ว่ามี ผลดีนะครับมีผลกระทบชิ่งถึง
ปีนี้เป็นแปลงทุเรียนที่ไม่ใช้สารเร่ง
รอบๆข้างต้นไม้รอบๆข้างเรามาติดตามชมกันเลยนะคร
จะใช้พอดอขอังกรมพัฒนาที่ดินอย่างเดียวในการบริหารจัดการเรื่องดิน
บ
อืม
เรื่องแร่ธาตุต่างๆที่มันจะไปส่งเสริมเรื่องการออกดอก
ครับ
เรื่องทุกเรื่องต้องอยู่ที่กรมพัฒนาที่ดินทั้งหมดเลย
ครับ
ว่ามันจะออกจริงไหมอ่าเดี๋ยวทำคลิปนี้จะส่งให้ท่านดู <laughs> อ่ะ
ครับผม
ผมบอกว่าถ้าระบบดินมันสมบูรณ์ วันนั้นก็ยังมีการพูดเนาะว่า รายได้ประจำวันรายได้ประจำเดือนรายได้ประจำปีเนี่ยรายได้ประจำวันเขาจะมาแล้วเนี่ยพริกกำลังงามแล้ว
อ๋อ
เออเห็นไหม
ไหนไหนพริกนะนัดไปดูหน่อยนี่
นี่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 พริกก็เริ่มงามแล้วเออ เออเดี๋ยวก็ได้เก็บขายมีทุกอย่างครับมีทั้งมะเขือมีทั้งพริกเนี่ยรายได้ประจำวันมาแล้วเออ
อย่างนี้ต้องไปมีชุดนู่น
นั่นมันมีอีกชุดหนึ่ง
อยู่ฝั่งนู่นฝั่งนู่
มี
อ่าเ
นฝั่งนู่น
หลายชุด
ห็นไหม
ฝั่งนู่น
อืม
ถ้าทุกอย่างมันสมบูรณ์
ครับ
ดินกลับไปที่บรรพบุรุษ ผมย้ำนะ ดินกลับไปบรรพบุรุษหมายความว่าเมื่อก่อนเราไม่มีปุ๋ยขายเนี่ย
ครับ
ถูกไหมเราไม่มียาขายเนี่ย ทุเรียนมันยังออกดอกได้ใช่ไหม
ครับ
อ่าตอนนี้ถ้าเราทำทุกอย่างให้มันกลับไปบรรพบุรุษยังไงมันก็มีดอก
อืม
เมื่อก่อนสมัยสามสิบสี่สิบปีที่แล้วตั้งแต่พ่อแม่นั้นทำทุเรียน
อ่า มีดอกมีดอก
มีแต่ขี้งัวขี้ควายมาใส่
เออเออ ที่มีก็ไม่เคยมีอ่ะ
ยังไม่รู้ยังยังไม่รู้จักพอดอซ้ำแต่เนื่องจากว่าพอดอมันมีในดินอยู่แล้ว
อืม
อืม
สมัยก่อนยังไม่มีการใช้ยาเยอะใช่ไหมนะนะ
อ่าอ่าอ่า
พอดอที่อยู่ในดินเขาก็ส่งเสริมให้แต่บังเอิญว่าหลังจากนั้นมันก็มันลดน้อยถอยลงเพราะว่าทั้งยาฆ่าแมลงทั้งยาฆ่าหญ้าทั้งยาฉีดอะไรต่างๆมันไปกดเขา
อ่า
พอกดเขาเขาขยายเชื้อไม่ได้
อืม
มันก็เลยต้องไปพึ่งปุ๋ยเมืองของเมืองไปก่อนแต่พอนานัดมาหักดิบใช่ไหมก็บอกปีที่หนึ่งก็ลองใช้ดูเออเกรงใจครับยีด <laughs> ใช้ประมาณสักสามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์พอปีที่สองเอ้ายีดเริ่มขยายตัวขึ้นเออหมดเบียร์กันไปหลายลังเออก็
ครับ ครับไปได้เลยไปดูด้วย
เออ ทุกต้นเหมือนกันหมดครับปีนี้ไม่ต้องกลัวเพราะว่าที่นี่หักดิบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่า
อืม
ท่านที่เคยได้เข้ามาวันนั้นก็ท่านผอ.สาราวุฒิท่านพาคณะมาทีมงานมาก็พากันมาดูในสวนทุกสวนอยู่แล้วทุกแทบจะทุกต้นอ่ะวันนั้นได้เดินดู
ครับ
เออ
กัน ก็ออกหมดครับไม่ต้องกลัว
มัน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 อยู่สูงอ่ะนะ
ครับมันอยู่สูงก็ซูมดูเอา
อยู่สูงอ่ะอ่าสูงดูอ่ะมันอยู่สูงอ่ะ มันก็มัน
อันนี้เป็นต้น อายุสามสามสิบกว่า
ต้นแก่สามสิบกว่าปี
สามสิบกว่าปี
ปี
ก็ เป็นโรคจึงจะตัดทิ้งแล้วแหละตอนแรก
เออก็มีกำหนดแล้วอ่ะ
มีกำหนดจะตัดทิ้งแล้ว
เออปีปีหน้าแล้วโดนแน่
อ่า ปีหน้า
ก็เป็นกล้วย
ครับ รายได้ประจำเดือน วันนี้วันนี้เท่าไหร่วันนี้กล้วยวันนี้ได้ตัดไหมเนี่ย อ่ะดูไล่แต่ละต้นที่วันนี้
ในส่วนของต้นที่เป็นต้นใหญ่ ถ้าเกิดเขาออกดอกแบบนี้เราก็ต้อง ดูแลเหมือน เหมือนต้นที่เป็นหนุ่มเป็นสาวไหมอาจารย์ในการให้การบำรุง
ก็ก็ต้นต้นต้นเป็นหนุ่มเป็นสาวเราก็อ่าทำเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าธาตุอาหารที่เราจะต้องไปส่งเสริมเราก็ต้องเพิ่มมากขึ้น
ครับ
อย่างต้นนี้นี่มันลูกเป็นร้อยอ่ะ
อ๋อ
ถูกไหมอันนี้ก็ไว้ไว้ถึงได้เป็นร้อยลูกฉะนั้น
โอ้โห
อย่าลืมว่ามันดึงมันดึงธาตุอาหารดึงแบบสวามปามเลยนะ
ครับ
เรายกก็ดูที่ว่าแต่ละกิ่งแต่ละกิ่งมันมันจะไปยังเป็นไหมเนี่ย
อืม
เห็นไหมเนี่ย คือคือบางต้นมันเป็นห้าหกปีแล้ว นาที่ดินที่ดูแลเรื่องดินของประเทศไทยเราเนี่ย
ครับ
มีสิบห้าพอดอให้เกษตรกรนำไปประยุกต์ผมใช้คำว่าประยุกต์ตลอดนะ
ครับ
ผมไม่ได้บอกว่าเอาไปเทไปสาดนะผมบอกว่าเอาไปประยุกต์เกษตรกรเนี่ย เอาง่ายๆเบาหยุด
ครับ
เบาจุด เรียนจบโรงเรียนไหนอนุบาล
อันครับ อนุบาล
เออ
บริเรียนอนุบาลอาจารย์ผมเรียนประถมเลย
เออประถมหยังเอาประถมโรงเรียนไหน
บ้านหนองม่วงอาจารย์
อ่าเป็นโรงเรียนวัดเนาะ
แมนครับ
กะสมมติว่าผมเรียนมาลี
ครับ
ทั้งนี่เรียนอัสสัมชัญ
อ๋อ
พอจบป หก แล้วได้วุฒิคือกันบ่
ได้คือกันครับ
นี่ผู้ใดได้เกินกันบ่
บ่เกินแล้วอาจารย์
เออในสมองก็ได้พอๆกัน
ครับ
ต่างกันที่เขาสร้างบรรยากาศในการที่จะเราไปศึกษาต่อพวกนี้อาจจะได้ติววิชาความรู้คณิตศาสตร์ดีอาจจะไปสอบเป็นหมอได้
อืม ครับ
แต่นักเรียนบ้านประถมบ้านเฮาโรงเรียนวัดบ้านเฮาก็สอบหมอได้คือกัน
มีคือกัน
ถ้าเด็กคนนั้นเขามีความขยันขันแข็งและมีมันสมองเพียงพอ
ครับ
พืชก็เหมือนกัน
อืม
ธาตุอาหารในท้องตลาดมันบ่ได้มีชีวิตผมย้ำเสมอมันบ่มีชีวิต
ครับ
เฮ็ดจังได๋มันสิมีชีวิต มันต้องเอามาให้กระบวนการของ
พอดอ
พอดอบริหารจัดการให้
อ๋อ
เห็นว่า
ครับ
ก็เพราะมันบริหารจัดการให้มันมีชีวิตปุ๊บมันก็ไปสั่ง กินเอ็นก็ไปซอยใบกินพี่ก็ไปซอยหาก
ครับ
กินเคก็ไปซอยดอกซอยผล เห็นว่ากินแคลเซียมแมกนีเซียมก็เฮ็ดให้พวกแขนงต่างๆที่ว่าต้นจะตายเดือแขนงออกมามันก็ใหญ่ขึ้น
อืม ครับ
เห็นบ่วันนี้พอออกหน่วยแล้วปุ๊บธาตุอาหารเสริมถูกตัวเหล็กสังกะสีทองแดงวอลีแม่น้ำแมงกานีสนิกเกิลคลอรีนพวกนี้ก็ไปส่งเสริมเรื่องดอก
อืม
เฮ็ดแมคโครบ่บัดนี้
บ่ได้เฮ็ดเลยอาจารย์
เออพวกที่เฮ็ดให้คือ
พอดอ
พ่อดอเห็นไหม
ใช่ไหมนะนัท
ใช่
นะ
<laughs> อันนี้คืออย่างที่บอกว่านันัทลงทุนในต้นหนึ่งนี่ตั้งแต่เก็บผลผลิตมามันก็ห้าเดือนถูกไหมนันัท
อืมนะฮะเดือนหกเดือนนะ
ห้าเดือนลงทุนอยู่ประมาณผมตีให้เอาผมถ้าจะว่าสองร้อยมันถูกไปผมให้สักสามร้อยซะ
ลงทุนตัวละสามร้อย
เออให้ต้นสามร้อยไป
สูงสุด
เออ
สูงสุด
แต่อย่าลืมว่าทางใบไม่มีเป็นศูนย์
อืม
แต่ถ้าเขาคนเขาลงทุนในดินเนี่ยก็จะพอๆกันล่ะเอาผมคิดว่าประมาณสองสามร้อยพอๆกัน
ครับ
ให้สามร้อยเท่ากันแต่อย่าลืมว่าทางใบเนี่ยมันขี่สี่ถึงห้าเท่าตัวนะ
ครับ
ทางใบมันมันมันหมากหมากกว่าทางดินเยอะ
สี่ถึงห้าเท่าตัวนะ
ครับ
ไม่ใช่ถูกนะสามคูณห้าเป็นสิบห้าข้างใบตัวนี้อีกพันห้าอันนี้อีกอันนี้เป็นเป็นพันแปดเป็นสองพันสองพันกว่าแล้ว
สองพันกว่า
เห็นไหม
อืม
ในการดูแลต่อปี
ต่อต้น
ต่อต้น
ต่อต้นต่อปีช่วงช่วงนี้นั่นนะ
เฉพาะช่วงที่จะทำให้มันออกลูก
อ๋อตก
และออกลูกต่างหาก
หลัง หลังจากตัดลูกแล้วอะ หลังจากตัดลูกแล้วกันนะ
โอ
แล้วจากนี้ต้นออกลูกอีกต่างหากนะ
้
เออ
ครับ
มันไม่ใช่อยู่แค่นี้เด้
ใช่ ใช่
เอ้าเหรอ
แล้วพอตัดลูกเสร็จปุ๊บอีกต่างหาก
เออ มันก็หมุนดูทีว่า
โอ้
ไม่งั้นเขาไม่สั่งปุ๋ยมาปีหนึ่งสี่ห้าคันรถรถหกล้อเขาเนี่ยเขาไปขน
ว่า ว่าตัดลูกแล้วใบเราเป็นยังไงถ้าใบเราไม่ดีเราจะทำยังไงตรงเนี้ยตรงเนี้ยเริ่มละ
อืม อ่า อ่า
ถ้าเราขึ้นช้าไปเดี๋ยวก็ไปทันฤดูกาล
อืม
ครับเห็นไหม
ใช่ไหม
แต่เนื่องจากว่าพอดอมันเป็นการสะสม
ครับ
เห็นไหมมันก็สะสมของมันไปเราตัดดอกตัดใบใบเขาอย่างเหลืองเราก็เติมไปเรื่อยๆ
โอ
เน้นอยู่แค่นี้
้
เห็นไหมผมบอกว่าถ้าพระแม่โรเทียธรณีของทุกสวนทุกไร่กลับไปที่บรรพบุรุษ
บรรพบุรุษ
บรรพบุรุษเขามีให้ครบ
ครับ
มันทำอะไรมันก็เหมือนเนี่ยแล้วก่อนมันเดินเข้าสวนได้ที่ไหนเหม็นยายี่ตาย ผมเดินมาถึงตรงนี้ผมกลับไปเข้าโรงพยาบาลศิริกิติ์ที่สัตหีบ
อืม ครับ
<laughs> ทุกวันนี้เดินเข้ามาได้มีอะไรเออแทบจะไม่มีอะไรก็คือเหมือนบรรยากาศฟรีๆกับ
มามามาตรงนี้ตามมา
น่าอาจารย์
ตามตามมา
อ่า
เมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์พูดว่าถ้าเดินเข้าสวนมาดู
ตามมา
อ่า
บรรยากาศอาจารย์เห็นเห็นลูกหลานไหมเนี่ย
ผุดลูกหลานนั่งเล่นกันเฉย
นั่นพี่น้อง นั่งเต็มเลยนะครับเนี่ย
มีเจ้าสองสวนไอ้ทุเรียนที่ไหนเขาพาลูกหลานเขามานั่งเล่นในสวน
แล้วลูกหลานก็เกิดความรักสวนนะอาจารย์ดูดู
ก็ก็ก็สวย
ดูเนี่ย
อ่า
กิ่งเล็กกิ่งน้อยกิ่งลมผัดมามองมันจะ
ลูกๆเต็มเลยพี่น้อง อะไรนะอะไรนะนะนะ
ก็กิ่งเล็กกิ่งน้อย
ลองดูกิ่งเล็กกิ่งน้อยดู
ป้า
แต่มันสูงเท่านั้นเอง
แต่มัน
พี่น้องดู
มัน
สูงมัน
ดูดูเดี๋ยว
สูง
สูงซูมซูมดูเอา
วายุจะ
สูงอาสูงดูมันสูง
ซูมให้ดู
แล้วไม่ใช่ว่าเราจะเหลือกดูแต่ต้นดีๆ
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมดูแต่ต้นมีลูกมีดอก
จานนั้น
ก็เลือกดูไงนะนัทแต่มันมีทุกต้นไง
ดู ดูอ่ะซูมดูอ่ะซูมดู
คือมันมันมันกระชากแบบพรวดทีเดียวทั้งแปลง
เออ เออมันมัน
แล้วมันไล่ปืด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 เลยไง
มันมาไงมันมามามันมาปุ๊บเดียวเลยนะ
คือคืออย่างที่ผมบอกว่ามันมาเพราะเกิดความสมบูรณ์ในพระแม่ธรณี
ใช่
การที่เราทำให้พระแม่ธรณีหายป่วยพระแม่ธรณีก็ตอบคืนสนองในด้านของผลผลิต
อืม
เห็นไหมเนี่ยเราอยู่กับพระแม่ธรณีแล้วเราทำให้พระแม่ธรณีเรามีอยู่มีกิน เห็นไหมอ่าอย่างน้อยๆก็มีธาตุอาหารมีจุลินทรีย์มีสารพัดครับ
เนี่ยถ้าเมืองไปยังเนี่ย
พอมันมีทุกอย่างปุ๊บอ่ะก็โอเคแล้ว
เมืองไปยังเนี่ยใบดอกก็เท่ากันน่ะ
ครับ
เนี่ยนะเราเมืองเรา
อืม
ครับ
ลองลองฉายไปยังเนี่ยนะฉายไปเนี่ย
นู่นน่ะพี่น้องเต็มเลยนั่นน่ะ
เออเหมือนเหมือนใบก็ดอกก็เท่ากันน่ะ
นู่นน่ะใช่เลย
เออมันมันมันสุกตัวข้างไหนอะนะ
โอ้โห
เหมือนเท่ากันน่ะถ้าอีกยี่สิบวันมาแล้ว
แล้วน่าตกใจไหม
ก็ก็มันไม่เคยงี้
ไม่เคยเป็นอย่างนี้
เออไม่เคย
ถ้าจะได้ถ้าจะได้ขนาดนี้ก็จัดหนัก
เออ เออจัดหนัก มันมันไม่เคยอย่างนี้อ่ะมันไม่เคยที่ว่ามันจะออกดอกมาผุดผับอย่างนี้ไง แต่ว่าออกมากระยองกระยังกระยองกระยังแล้วก็ จากมาอีกนิดนึงหมดสุดท้าย
อืม
แล้วมันก็หายไป
หายไป
เออหายไปคืนนึงจบ
อ่า คือ เราเอาแบบรวมๆไปเลยว่า
อ่ะ
ไปต้นไหนก็เห็นเหมือนกันไปต้นไหนก็เห็นเหมือนกัน
อ่ะ
ใช่ครับ
คือบางสิ่งที่ยังไม่ออกมันกำลังแตกแตกจุ่มเล็กๆกำลังจุ่มเล็กๆกัน
กำลังกำลังกำลัง กำลังกำลังสร้าง
กำลังสร้าง
สร้างกำลังสร้าง ไอ้อย่างนี้ก็เรียกว่ากำลังสร้างคณะนะ
กำลังสร้าง
กำลังสร้างฐานะ
ไอ้วัยรุ่นสร้างตัว
หรือว่าจะเป็นต้นที่ยอดด้วนหรือว่าอะไรมันก็ มันก็มีอ่ะ
มันมีหมดเลย
ก็มีไปเลยอ่ะ
ถึงจะยอดยอดด้วนก็มี
คือเดี๋ยวจะหาว่าเอาเปรียบ
เดี๋ยวจะหาว่าไป
เลือกได้ก็ดีๆแล้วทาน
เอา
ไปแต่ต้นดีๆ
มาให้ดู นะ
เอาให้ดูทั้งสวน
เออ
เดินไปทุกต้น เห็นทุกต้นเหมือนกันหมด
อาจารย์อาจารย์
ครับผม
อย่างนี้ ผมถามหน่อยพอดีเห็นทางสวนนั้นเนี่ยเขามีการตัดหญ้าเนี่ย
อืม
ถ้าอันนี้คือรากของทุเรียนอย่างเงี้ยโดนใบเลื่อยใบอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับ
เป็นไรไหม
ครับเพราะว่ารากเขามหาศาลอันอันนี้อันนี้เป็นรากยึดโครงสร้างเฉยๆไม่เป็นไร
เยอะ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  เยอะไม่เป็นไร เยอะเยอะเดี๋ยวเขาหลัด
ไม่เป็นไร
ครับ
นี่ไงกระโดดทั้งนั้นเลยเนี่ยเนี่ย
ครับ
โดนหมดเลยเนี่ย
นะเห็นไหมรากฝอยเขาขึ้นมาใหม่
เขาก็หลัดเข้ามาเนี่ยเนี่ยโดนกันเลยเนี่ยที่แบบเนี่ย
ครับอืม
ปกติแล้วเขาตอนอย่างนี้นะนูนๆอันนี้เป็นลุมๆเนี่ยโดนทั้งนั้นเนี่ย
เออ โดนโดนโดนไปเรื่อย
โดนทั้งหมดเลย
บางคนใช้เครื่องใส
ครับ
เครื่องใสมันใหญ่อะมั้งใส
อ๋อ
ครับอืม
ปั๊บกับเดี๋ยวเดี๋ยว
คือไม่ต้องไปซีเรียสเพราะว่าพวกนี้เป็นรากยึดถ้ารากหากินคือพวกเล็กๆน้อยๆเป็นรากฝอยอ่ะมันอยู่ไม่เต็มโคนอยู่นะ
ครับ
แน่นเอียดอยู่นะ
เนี่ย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 
ครับ
เป็นคนเนี่ยนี่
คือพวกนี้มันเป็นรากคือยึดไม่ให้หนีลมไม่ให้ลมมันพาล้ม โอ้ยกิ่งเท่านิ้วก้อยก็เป็นดอก
เนี่ย
พาชมทุกสวนนะพี่น้อง
ดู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 เรื่องหัวเนี่ย
กำลังแทงกัน อยู่นี้
โอ้โห
ยังไม่ถึงนิ้วก้อยก็ออกดอกกันหมดแล้วอันนี้ธรรมชาตินะครับไม่ใช่เรื่องสารนะเดี๋ยวจะหาว่า
เออไม่มี ถ้า
เดี๋ยวจะหาว่าอะไรนะ
ถ้าฉีดสารน่ะพวกนี้อยู่ไม่ได้เนี่ยอยู่ไม่ได้
อ่า อ่าเหี่ยวหมด
พริกเนี่ยอยู่ไม่ได้เลยนะ
ครับ
เดี๋ยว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 ถาม คืออะไรอะไรนะ
เนี่ยเนี่ยอยู่ไม่ได้แล้วจะพลิกพลิกไปเมื่อกี้
มันมันจะเกิดอะไรขึ้น
เขายิงหมด
เขาจะหยิบหมดเลยเขาจะเสียหมดเพราะไม่ได้กินพริก
เสียหมดเสียหมดเสียหมดไม่ได้กิน ขุดมันเลยน่ะไม่เกิดอ่ะนึกว่าจะไม่ได้กินแล้วไม่เกิดอ่ะ
อ่า
เขาจะไปทำอะไรมันน่ะ
เอ้าเขาโดนสารไงโดนสารไง
มันมันเป็นปฏิมันมันเป็นปฏิกิริยากัน
อ๋อเหรอ
เขาบังคับไงบังคับไปใบเนี่ย
พวก
เหลืองลงเหลืองตายไปเนี่ยไม่
ครับ
อ๋อ
ไม่มีไม่มี ทำอะไรไม่ได้เลยแม้แต่ผักแม้แต่อะไรอยู่ในสวนไม่ได้เลยอ่ะ
อยู่ข้างล่างไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยดาวเทายา
ก็
ยาบางตัวก็งิก
สังเกตดูไหมว่าสวนทุเรียนเขาใส่สารเนี่ยเขาไม่กล้าปลูกของกิน
นี่
ใช่ใช่อาจารย์
เออ
อ่าก็จะเป็นสวนทุเรียนทุเรียนล้ว
เออ
นๆไปเลย
เนี่ยไม่มีไม่มี
จะมาจะมาปลูกอันนี้ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ไม่ได้เลย
ครับ
แต่เล็กๆก็อยู่ไม่ได้อ่ะ เขาต้องการให้มันอยู่ไงคุณอยู่ไม่ได้เลยมันจะเพิ่งป่วยป่วยมันอยู่ไม่ได้นะ
ตอนนี้อยากกินทุเรียนแล้วอะ
มันมันมันจะ
ฮะ
อยากกินทุเรียนแล้วแบบนึกถึงแบบไม่ไม่แบบอืมไม่มีเคม
ไหนอ่ะ นั่นน่ะสิเราเรานึกถึงแล้วนะนะนะ
ี ไม่มีเคมีไม่มียาฆ่าแมลงแบบ
เนี่ยเหมือนกับว่า ตอนเนี้ยผมนึกถึงว่าลูกทุเรียนโตแล้วอยากกินแล้วนะสวนเนี้ย
อ่ะบ่าวยุทธ
โอ้โห
ครับสวัสดีครับ คือถ้าเราดูตามว่าดูไปปลายอย่างเงี้ยถ้าปกติมันจะต้องใช้สารเท่านั้นนะมันถึงจะออก
อืม
อันนี้มันไม่ต้องใช้สารแต่มันออกถึงถึงปลายได้
เนี่ยไอ้เล็กๆไม่ค่อยออกหรอก
โอ้โ
ครับ
ถ้าถ้าไม่ใช่สารนะนะ
ห
ครับ
เออแต่ใช่
มันออกถึงปลายได้ก็แสดงว่าความสมบูรณ์ของของพื้นที่คืออย่างน้อยๆก็คือว่าพอดอมีเพียงพอไหมเพียงพอถ้าพอดอไม่เพียงพอมันตอบปฏิกิริยาไม่ได้หรอกครับ โดย
ก็คือถ้าเกิดว่าเขาออกดอกใช่ไหมอาจารย์ถ้าเกิดว่า
ครับครับผม
อ่าอาหารหรือว่าความสมบูรณ์ไม่เต็มที่นี่ดอกที่เขาจะออกก็ไม่ถึงปลายแน่นอน
ครับ
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ก็ได้พอกระเทือน
เหรอ
ไม่ถึงไม่ถึงจะออกมาเป็นบางกระปุกบางพวงแล้วก็หายไป
อืม
โอ้ในของนั้นนะทำไมมันเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ก็มันไปทุกกิ่งทุกก้าน
มาเขาเองมันไม่รู้จะ
มันมาของเขาเอง
มาของเขาเอง
อธิบายว่ายังไง
คือคือ
เออ
คำคำนี้ถ้าถามถ้าถามอย่างเราเราที่ผมทำอินทรีย์วัตถุก็ดีทำหนังผมผมก็ตอบได้เป็นแค่พื้นฐาน
ครับ
เพราะว่าเราไม่ใช่หน่วยงานของวิชาการที่จะนั่งมานั่งวิเคราะห์วิสังเคราะห์จนละเอียดยิบแต่ถ้าถามว่าเราเอาคร่าวๆว่าเราใช้อะไรมันถึงเกิดก็คือใช้
ครับผม พอดออ๋อ
พอดอเห็นไหมเราเอาแค่นี้พอแค่นี้เกษตรกรก็เพียงพอแล้วล่ะครับว่าเออเราทำอย่างนี้เราได้ละเออเราไม่ต้องไปเร่งนู่นเร่งนี่
ใช่ใช่
เงินในกระเป๋ายังเหลือปกติ
เดี๋ยวเดี๋ยวบาง
แค่
ครับ
เดี๋ยวบางเดี๋ยวบาง
กับ กันยังไงผมบอกว่าเอาแค่นี้เราก็เพียงพอแล้วเกษตรกรเขาก็พอใจแล้วครับคือถ้าเราจะไปเอารายละเอียดแบบยิบอย่างนั้นผมก็ว่าโอ้ไม่ต้องมาทำสวนหรอกไปเป็นนักวิชาการรถ
ตามนั้นนะ ใช่
<laughs> ไปนั่งวิเคราะห์พิจารณาตรงนั้นเกษตรกรเราก็แค่หาเงินจากดิน ทำยังไงเราจะเอาเงินขึ้นจากดินได้แค่นั้นเอง
ถ้าโดนสารแบบพริกก็เรียบร้อยพริกเขาได้ไม่มีเยอะไม่มีเยอะ
ครับ โอ้นี่เริ่มดกแล้วเริ่มดกแล้ว
อาจารย์ของนันนัทนี่ที่เราเดินดูมานี่ออกดอกครบทุกต้นเลย
ครับ ครบทุกต้น
หาต้นที่ไม่ออกดอกไม่มี
ไม่มีก็พยายามสังเกตว่าเนี่ยจะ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 พยายามสอดให้นักถึงแต่มันสอดไม่ได้
ไม่มีเลย มันมันสรุปได้ว่ามันเกิดขึ้นจากการอ่าเขาเรียกว่าความสมบูรณ์ของของดินไหมอาจารย์
ความสมบูรณ์ของดิน ครับความสมบูรณ์ของดินตัวที่ทำให้ดินสมบูรณ์คือ
พอดออ๋อ
พอดอครับนี่แหละมันเพียงพอไงเปล่ายุทธ
มันเพียงพอใช่ไหมอาจารย์
ครับมันเพียงพอถ้ามันไม่เพียงพอมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์หรอกครับมันไปคนละเรื่องครับที่จะมาใส่บอกต้น
ดูพริกดิดูพริกดิ
เนี่ยเอาดูพริก
ดูพริก
อ๋อ
อ่ะเขาปลูกทุเรียนเขาจะกล้าปลูกพริกเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
ผมถามก่อน
พอมันมีความสมบูรณ์ของ
เออของ
ของดินอาจารย์แล้ว การที่ที่นั่นนะบอกว่าไม่ใช้สารอะไรต่างๆเนี่ย
อ่ะอ่ะ
ครับ
พวกพริกพวกอะไรต้นเล็กน้อยๆเนี่ยเกิดขึ้นหมดเลย
ไม่ได้ไม่ได้ นี่ก็ไม่ได้
อ่ะมานี่มานี่หน่อยมานี่หน่อย
เล็กๆก็ไม่ได้แล้วก็ไม่ได้ทั้งนั้นเลยอ่ะไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้ยพี่น้องดูดู
เอาเยอะไปเยอะมานี่ก่อน
ดูพริก
คือว่ามันมันตกของเขาล้วนๆอ่ะ
นะนะพริกนี่เผ็ดทุกเม็ดไหม
ผมผมรับประกันได้
อะ
ผมรับประกันได้
ชิมชิมพี่น้องถามว่าชิมดูดิมันเผ็ดทุกเม็ดหรือเปล่า
อ่า ผมรับประกันได้ให้รับตาหยิบเลยเอาเม็ดไหนก็ได้เพชรทุกเม็ดเลย <laughs> ผมรับประกัน รับประกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ผมไม่มีปลอม
ที่บอกว่าปีที่แล้วเนี่ยมันมีลูกไม่เต็มต้นใช่ไหมมันไม่มีลูกบางต้นมันไม่มีบางต้นมันไม่มี
ไอ้ ปีที่แล้วมีเป็นถึงสิบดอก
นะ
ไหน
นี่
ไหนไหนไปดูไปดู
ดู
เนี่ยสองต้นนี้ไม่มีไม่มีลูกมีมีเล็กต้นละลูกสองลูก
เนี่ย เออไม่มีไม่มี เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีเป็นถึงสิบดอกเนี่ย
โอ
แล้วไม่
้ต้นนี้นะ
แล้วไม่ได้กินเลยสักลูก
ปีนี้ออกดอกแม้กระทั่งในต้น
ออกดอกไปกระทั่งต้นนี่นี่นัดดูดู
เออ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 เอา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 
เออเอา อ่าในต้นก็ยังออกนี่ออกออกรอบตัวเลย
เอากับเขาสิ
เอาเอาเอาเนี่ย
เออเอา
โอ้ดู
เนี่ยเนี่ยเอา
เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้ลูกโตแล้วนี่เออ
พี่น้อง
ใช่เออเอา
อ่าเห็นไหมเนี่ยต้นนี้สองต้นนี้ปีที่แล้วไม่มี
โอ้ย
เทปนี้เด็กกินเลย
ไม่ได้กินลูก
เออดอกก็ยังไม่ยัดออกอ่ะ
อ่า
ต้นนี้ปกติไม่มีดอกพี่น้องปีที่แล้วไม่มีไม่ถึงสิบดอกตอน
เออ
อ่ะต้นนี้ปีที่แล้วเนี่ยไม่เห็นสนเลย
นี้ดอกเต็มเลย
เฮ้ยนี่
ลูกเดียวก็ไม่มี ปีนี้ปีนี้อย่างน้อยๆก็มียี่สิบแล้วอ่ะ
ไม่มีเลยแหละ เออ ดูเนี่ย
โอ้โหนี่เราเดินดูทุกต้นนะนี่ ต้นอันนี้ต้นนี้ก็
ปีที่แล้วมี
ความสมบูรณ์ไม่มีแล้วนี่
มี จะว่าแต่ดอกเลยใบสักกำเดี๋ยวดอกอ่ะ
ต้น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 นี้ต้นนี้เนี่ยที่ว่ามันไม่มีใบ
อ่า
แต่ปีปีนี้ใบมันพอกระเทินแต่มันก็มีดอก
เอามีดอกมา
ไหนต้นไหนอาจารย์
เนี่ย
ไปดูนะนะไปดู
ปีที่แล้วรู้สึกว่าจะได้สองหรือสามลูกไม่แน่ใจ
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่มีดอกไม่มีดอก
มีไหมอ๋อมันร่วงไหมมันร่วงไง
เออไม่มีไม่มีดอก
อ๋อ
ตัวมันเองจะเอาตัวไม่รอดอ่ะ
มันขางมันดึงออกมาให้ ส่งเสริมไปที่ลูกเห็นไหม
อืม
พอดอสิบเอ็ดสิบสองก็เหมือนกันพวกนี้เป็นตัวส่งเสริมให้มีการเพิ่มผลิตภัณฑ์เพิ่มผลิตหมากผลให้ได้เป็นสองสามเท่าตัว
ครับ ครับ
อ่านี่ไหมในอินทรีย์วัตถุอาจารย์ก็เหมือนกันอาจารย์ก็ใส่พวกนี้ไว้ให้เพื่อให้พวกนี้มันมาย่อยสลายในดินแล้วก็ส่งให้พืช เห็นไหม
อืม
เรามีพอดอพาวิ่งขึ้นวิ่งลงไปสังเคราะห์แสงพืชก็ได้อานิสงส์ได้เร็วขึ้น
ครับ
อ่ะก็ดูปีนี้ผมคิดว่าตอนที่เราชิมทุเรียนนอกฤดูก็ถือว่าโอ้นุ่มหอมนวลแล้ว
ครับ
ตอนนี้เจอของจริงในฤดูด้วย
อืม
เนี่ยประมาณนี้
มันออกดอกอีกแล้วนะต้นที่มันเป็นลูกแล้วนะเออไม่ใช่ไม่ออก
มันเออต้นนั้นที่เป็นลูกออกไปตอนนั้นได้เท่าไหร่สี่สิบลูกใช่ไหมตอนนี้อีกออกออกหนักกว่ารุ่นรุ่นนั้นอีก
เออ เออ
เออ
ออกอีกแล้วนะ
เออ
มันจะเอาปิงสองทองปิงสองข้างอ่ะ
ปีละสองครั้ง
ก็แสดงว่านะนัทไอในการที่ทำแปลงสวนทุเรียนของนัทนี่ ก็คือใช้เฉพาะสารปรับปรุงดินอย่างเดียวเลย
อย่างเดียวเลย
กับน้ำหมัก
เออ
ไม่มีสูตรโน่นสูตรนี่
ไม่เอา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 เลยละใครเสนอยังไงไม่ต้องใครจะมาขายยาว่าไม่ต้องต้องต้องมี
เอา
สารปรับปรุง
แล้วมีแล้ว
เดี๋ยว
ดินให้แบบเพียงพอ
ไม่รู้จะบอกเขาไงก็ซื้อมาแล้วก็บอกเขาก็ซื้อมาแล้ว
เบายุทธลองคิดดูไอ้ที่จอดรถที่เบายุทธจอดอ่ะเมื่อก่อนลงปุ๋ยนะ
ครับ
เออ
มีทุกยี่ห้อมีทุกสูตร
ก็ก็แกก็สั่งมาทีละหกล้อไงหกล้อ
เออ
โอ
ก็หกล้อ้นี่วางตรงนี้เต็มหกล้อหกล้อนี่วางหกเลยก็ประมาณสามสี่หกล้อ
สั่งมาตลอดอ่ะ
ครับ
แกสั่งทีเดียวทีละสามสี่
ไอ้คนนั้นก็ว่าเอามาก่อนไหมเดี๋ยวเงินเก็บไปเก็บไอ้ตอนมีลูกเอา
เออ อ่า อ่า
อันนี้เอาไหมเอาเอาเอามาเอามาเอามา
ก็สั่งทีละสามสี่หกล้อพร้อมกันก็เรียงเรียงหก
เออ เออเอามา ก็
อ๋อ
ล้อหนึ่งก็เก้าตันใช่ไหม
เก็บเงินตอนตัดลูกกันนะ
ครับ
เออเอามาเอาไว้ก่อนมาไว้ก่อนเอามาไปอย่างนั้น
อ่า ครับ
เราก็ใจใหญ่ซะด้วยสิ
ก่อนนะ ใหญ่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 แล้วตัดลูกทิ้งก็เอาไปเอาไปโอ้ยกูเหลือหน่อยเดียวเองวะ
เอา ลองคิดดูนะ
อ๋อ
เมื่อก่อนที่ตรงนั้นน่ะมันมีแต่กองปุ๋ย
ครับ
แค่จะจอดรถมันยังไม่จอดไม่ได้เลยนะ
เออ
เห็นไหมทุกวันนี้จัดงานได้สบาย
มีแต่ มีแต่ที่จอดรถ
มีแต่ที่จอดรถแล้วก็ที่จัดงานเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่
เออ
อืม
ได้ใช้ปุ๋ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สั่งปุ๋ยเข้าสต็อก
ครับ ครับนัททำงานง่ายขึ้นไหมหลังจากที่
ง่ายง่ายง่ายมากเลย
อืม
ง่ายชนิดว่านิ่งไม่ต้องเครียดอะไรมากมายที่เราใส่ปุ๋ยคือปุ๋ยมาใส่เนี่ย
อ๋อ
กระทบใบไหม
เออ
ใบหมากไปไหมน้อยไหมตรงนี้เราไม่ไม่ได้วิตกเลยทั้งแม่ทั้งนิดเดียว
ครับ
คือว่าถึงเวลาใส่ใส่ใส่จบไม่ต้องไม่คิดว่าใส่ไปแล้วอะหมากไปไหมเนี่ยแล้วใบมันจะมายังไงไหมเนี่ยอย่างเงี้ยตรงนี้ไม่ได้คิดเลยนะ
อืม ครับ
คือว่าทำยังสบายสบายนี่ว่าเราหน้าที่รดน้ำ ฉีดยาไม่ต้องไปเครียดก็จะพวกนี้ไม่เครียด
อ๋อ
ฉีดฉีดยาไม่ใช่ยาฆ่าแมลงนะคือฉีดน้ำหมัก
เลย เออเออ
ฉีดน้ำมัน
มากเออไม่ได้
ครับ
เออ
เครียดเลยเมื่อก่อน
สุขภาพสุขภาพดีขึ้น
การเครียด เออหนึ่งจ่ายตังค์แล้วซื้อยา
เออ
ลองซื้อมาแล้วใครจะเป็นคนคิด
อ๋อถ้าเกิด
เนี่ย
ไอ้ย้อนกลับไปอะนะ
อ่าอาจจะไปที่อันนี้ที่ที่ผ่านมานะ
ครับ
ครับ
เออแล้วปุ๋ยสิบลูกพอไหมเนี่ยยี่สิบลูกพอไหมเนี่ย ถ้าไม่พอ
เออ
กูจะตังค์ไหนอีกอะก็ลูกเป็นพันๆนะนะ
อ่า
เออเราต้องสั่งมาให้มันพอให้มันเหลือ
ครับ
ถ้าเกิดไม่พอก็ตังก็หมดไอ้ปุ๋ยก็หมดมันเขียดไปหมดอ่ะมันเขียดไปหลายๆอย่างอ่ะ
อื
เออพอหลังๆนี่มันก็ไม่ต้องเขียดอะไร
ม ใช้สูตรเดียว
อาสูตรยาจบ
พอดอก็พอดอ
พอดอกก็จบเอาสอง
จบเลย
จบเลยคือว่าออกก็ออกไม่ออกเดี๋ยวหาวิธีเออทำยังไงให้มันออกอ่ะพอทำกันไปแล้วมันก็ออกอ่ะมันก็ออกอ่ะเออมันก็ออกมา
ไปดูต้นใหญ่